You will never walk alone เดินไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลสนับสนุนช่องง่ายๆแค่ซื้อสินค้าลิเวอร์พูลที่ปักหมุดเอาไว้ทุกการซื้อคือกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพขอบคุณที่รักกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจมี่ คาร์ราเกอร์ชี้นะครับนูนเยสอาจจะโดนขายทิ้งส่วนเอียนไรท์แนะเขาต้องยิงให้มากกว่านี้ เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลแสดงความกังวลและความกังขาเกี่ยวกับอนาคตของดาร์วิน นูนเยสในถิ่นแอนฟิลด์โดยเชื่อว่ากองหน้าทีมชาติอุรุกวัยอาจจะถูกขายทิ้งออกไปหากยังไม่สามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นได้ นูนเยสฟอร์มยังไม่เปลี่ยง ดาร์วิน นูนเยสนะครับย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลโดยค่าตัวสถิติสโมสร แปดสิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง แต่จนถึงณตอนนี้เขายังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างที่หลายคนคาดหวังเอาไว้ ฤดูกาลนี้นะครับนูนเยสลงไปแล้วถึง สิบเจ็ด เกมในทุกรายการยิงได้เพียงแค่ สาม ลูกเท่านั้น เนวิล เอียนไรท์ตั้งคำถามถึงความคุ้มค่า แกรี่ เนวิลนะครับอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอียนไรท์อดีตกองหน้าของเอพิญญาอาร์เซนอลซึ่งทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับ สกายเบ็ต ต่างก็ตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าของดาร์วิน นูนเยสเขาค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์ผมไม่สนใจหรอกมันยังคงเป็น แปดสิบห้า ล้านปอนด์ผมคิดว่าด้วยราคาขนาดนั้นเราคงจะได้เห็นอะไรจากเขามากกว่านี้แล้วมันไม่แตกต่างอะไรจากที่เขาเป็นอยู่ณตอนนี้เลยส่วนเจมี่ คาร์ราเกอร์ชี้อาจโดนขายทิ้งเจมี่ คาร์ราเกอร์นะครับซึ่งร่วมวิเคราะห์เกมด้วยเชื่อว่าดาร์วิน นูนเยสอาจจะถูกขายทิ้งออกไปหากยังไม่สามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นได้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ที่นี่ในฤดูกาลหน้าหรือไม่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยเขาออกไปเจมี่ คาร์ราเกอร์กล่าว หงแดงยังคงหนุนหลังเนวิลตั้งข้อสังเกตว่าแฟนๆลิเวอร์พูลยังคงสนับสนุนนูนเยสอย่างเต็มที่แม้ว่าเขาจะทำผลงานได้ไม่คงเส้นคงวา เจมี่ คาร์ราเกอร์อธิบายว่านูนเยสถูกมองว่าเป็นฮีโร่โดยแฟนๆลิเวอร์พูลเนื่องจากเขาทุ่มเทและทำงานอย่างหนักเพื่อทีมนูนเยสกับโอริกี้ใครดีกว่ากันเนวิลถามเจมี่ คาร์ราเกอร์ว่านูนเยสดีกว่าดิว็อกโอริกี้อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลหรือไม่โอริกี้ขึ้นชื่อลือชาเรื่องการทำประตูสำคัญสำคัญให้กับลิเวอร์พูลแม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเขาดีกว่าดิว็อกโอริกี้แน่นอนเจมี่ คาร์ราเกอร์ตอบอย่างไรก็ตามเอียนไรและแกรี่ เนวิลก็เห็นต่างว่านูนเยสจำเป็นจะต้องยิงประตูมากกว่านี้การพลาดโอกาสทองในเกมพบกับนิวคาสเซิลในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอนิวคาสเซิล สองสอง เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมานูนเยสพลาดโอกาสทองที่จะทำประตูเจ้าวันดังกล่าวคดีกระโปมองบอลข้ามนิกโป๊ปเพื่อเสาประตูไปแล้วแต่นูนเยสกลับยิงบอลพลาดทั้งทั้งที่ประตูว่างเปล่า บทสรุปนะครับอนาคตของนูนเยสในถิ่นแอนฟิลด์ยังคงไม่แน่นอนเขาจำเป็นจะต้องพัฒนาฟอร์มการเล่นและยิงประตูให้ได้มากกว่านี้เพื่อพิสูจน์ตัวเองและรักษาความหวังในการค้าแข่งกับลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ อาร์เนอ สล็อตมั่นใจนะครับซาลาห์จะต่อสัญญาหลังโชว์ฟอร์มเทพในเกมเสมอสาลิกาดง อาร์เนอ สล็อตเนี่ยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้แสดงความมั่นใจว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกตัวเก่งจะต่อสัญญาใหม่กับสโมสรหลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มอย่างสุดยอดในเกมพรีเมียร์อังกฤษที่หงแดงบุกไปเสมอกับนิวคาสเซิล สามสาม ในค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับซาลาห์ฮอตต่อเนื่องโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับระเบิดฟอร์มทำสองประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในเกมนี้รวมถึงยิงชนคานอีกหนึ่งครั้งดาวเตะทีมชาติอียิปต์นะครับกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มฮอตอย่างต่อเนื่องโดยยิงไปแล้วถึงเก้าประตูจากเจ็ดเกมหลังสุดอาร์เนอ สล็อตปลื้มฟอร์มซาลาห์ อาร์เนอ สล็อตกล่าวชื่นชมซาลาห์ว่าทุกครั้งที่เราต้องการโมเขาจะทำประตูได้เรากำลังหวังและเราคาดหวังว่าเขาจะสามารถทำสิ่งนี้ต่อไปได้อีกนานเขาโดดเด่นมากในครึ่งหลังเขาทำสิ่งที่พิเศษมากมายให้กับเราโมมีผลกระทบอย่างมากมั่นใจซาลาห์จะอยู่ต่อเมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ในการต่อสัญญาใหม่ของโมซาลาห์อาร์เนอ สล็อตตอบว่าเป็นการยากที่จะทำนายอนาคตแต่โมอยู่ในสถานที่ที่เหลือเชื่อในทีมที่ดีมากที่เปิดโอกาสให้เขาในขณะนี้และเขาสามารถทำสิ่งพิเศษพิเศษได้โมเป็นผู้เล่นที่พิเศษการจบสกอร์ของเขานั้นเฉียบคมมากเขาเป็นตัวอย่างที่ดีและเขาฝึกซ้อมอย่างหนักไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาทำได้ดีมากๆหงแดงพลาดท่าสาลิกาดงไล่เจ้าแม้ซาลาห์จะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ลิเวอร์พูลก็ยังไม่สามารถบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้โดยสาลิกาดงไม่ได้ประตูตีเสมอ สามสาม ในช่วงท้ายเกมจากฟาเบียงชา อาร์เนอ สล็อตผิดหวังผลการแข่งขันอาร์เนอ สล็อตยอมรับว่าเขาผิดหวังกับผลการแข่งขันแต่ก็ชื่นชมฟอร์มการเล่นของนิวคาสเซิลผมมีความรู้สึกที่หลากหลายอาร์เนอ สล็อตกล่าวเราโดดเด่นมากในครึ่งหลังแต่ไม่ค่อยดีในครึ่งแรกบางทีสกอร์ สามสาม อาจเป็นสกอร์ที่สมควรได้รับในเกมนี้ การไปเยือนสาลิกาดงนิวคาสเซิลเป็นเกมที่ยากเสมอพวกเขามีคุณภาพมากสาลิกาดงพอใจผลงานส่วนเอ็ดดี้ฮาวนะครับผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลพอใจกับผลงานของลูกทีมโดยเฉพาะอเล็กซานเดอร์อิชักที่ทำได้หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีที่สุดที่เราเคยเจอในฤดูกาลนี้เอ็ดดี้ฮาวกล่าวแต่มันเป็นอารมณ์ที่หลากหลายผมผิดหวังที่เราไม่ชนะมันเป็นผลงานที่ดีที่สุดของอเล็กซานเดอร์อิชักในฤดูกาลนี้เราต้องการแบบนั้นมากกว่านี้ ด่วนยามสงบเรารบกันเองแฟนบอลลิเวอร์พูลโจมตีนักเตะทีมตัวเองหลังพลาดสามแต้ม ไม่น่าทำแบบนี้เควิน เคลเลอร์นะครับโดนแฟนบอลถล่มด่าใน ไอ จี ของสโมสรหลังตัดสินใจเล่นพลาดในช่วงท้ายเกมจนทีมโดนตีเสมอพลาดโอกาสคว้าสามแต้ม วันที่ห้าธันวาคมนะครับหลังจบเกมลิเวอร์พูลบุกไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คจบลงด้วยสกอร์ สามสาม ลิเวอร์พูลพลาดคว้าสามแต้มทิ้งห่างทีมรองจากฝูงอย่างเชลซีและอาร์เซนอลในรายละเอียดของเกมนิวคาสเซิลนะครับขึ้นนำลิเวอร์พูลได้ถึงสองครั้งและรูปเกมค่อนข้างเปิดช่วงท้ายเกมยังเสมอกันอยู่สองประตูต่อสอง จนโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับมายิงประตูขึ้นนำ สามสอง ให้ลิเวอร์พูลได้ในนาทีที่ แปดสิบสาม โดยเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบนาที ลิเวอร์พูลจะบุกไปเก็บสามแต้มจากนิวคาสเซิลได้แต่นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาการแข่งขันทางฝั่งเจ้าบ้านได้ลูกฟรีคิกบูโน่กิมาไลเปิดบอลเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษก่อนที่เคลเลเฮอร์จะออกมาแต่ดันตัดสินใจปล่อยบอลตกเพราะอาจคำนวณแล้วว่าบอลน่าจะแรงจนล้นออกนอกสนามไปแต่กลับกลายเป็นว่าไม่เป็นอย่างนั้นบอลลอยตกหลังเคลเลเฮอร์ก่อนที่ฟาเบียนแชร์จะพุ่งตัวมาชาร์จกลายเป็นประตูตีเสมอ สามสาม ทำให้หลังจบเกมนะครับมีแฟนบอลจำนวนหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์โจมตีเคลเลเฮอร์ใน ไอ จี อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลโดยมีบางส่วนคอมเมนต์ว่าคอมเมนต์ที่หนึ่งเคลเลเฮอร์กำลังทำอะไรอยู่กับประตูที่สามของนิวคาสเซิลคอมเมนต์ที่สองเคลเลเฮอร์เพิ่งทำลายความพยายามของซาร่าคอมเมนต์ที่สามอลิซงเบเกอร์ควรกลับมาในทันทีและคอมเมนต์ที่สี่เคลเลเฮอร์และนูนเยสทำลายเกมนี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โหไปทัวร์ลงเคลเลเฮอร์เฉยเลยนะฮะต้องให้กำลังใจถึงจะถูกนะครับเพราะเคลเลเฮอร์นั้นก็เซฟให้เราตั้งหลายครั้งแล้วนะฮะครั้งนี้นะครับก็อาจพลาดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับแต่ยังไงเราก็ยังนำอยู่นะครับถึงเจ็ดคะแนน เจมี่ กาลเกอร์มองสิงห์บลูจบอันดับเหนือกว่าเรือใบสีฟ้า เจมี่ กาลเกอร์กับอดีตกองหลังระดับตำนานของลิเวอร์พูลเชื่อว่าเชลซีที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเกินห้ามใจจะสามารถจบในอันดับที่เหนือกว่าแมนเชสเตอร์ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษสิงห์บลูครับบุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตันขาดลอยห้าประตูต่อหนึ่งเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาขณะที่ฝั่งเรือใบสีฟ้าคืนฟอร์มด้วยการเปิดบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามศูนย์ แต่ทางจิมมี่ กาลเกอร์ก็มองว่าทีมของเอนโซ มาเรสกาจะจบอันดับเหนือกว่าเรือใบเดินหน้าลุยผมบอกได้เลยว่าเชลซีจะจบในตำแหน่งที่เหนือกว่าแมนซิตี้เจมี่ กาลเกอร์กล่าวผ่านทาง The Overlap พวกเขาชนะเกมอย่างง่ายดายกับแนวทางที่พวกเขาเล่นตอนเจอกับอาร์เซนอลวิธีในการเจอกับลิเวอร์พูลในฐานะแฟนบอลของลิเวอร์พูลผมกังวลกับอาร์เซนอลมากกว่าเชลซีพวกเขาเป็นเครื่องจักรมากกว่าเชลซีแต่ว่าเชลซีก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมปัจจุบันนะครับเชลซีรั้งอันดับที่สองด้วยกันมี ยี่สิบแปด คะแนนเท่ากับอาร์เซนอลแต่ผลต่างประตูดีกว่าส่วนหงแดงจากฝูงมี สามสิบห้า คะแนนหลังผ่านไป สิบสี่ เกมขณะที่แมนซิตี้มี ยี่สิบหก คะแนนนะครับ ซาลาห์ระเบิดฟอร์มเหมาสองพาลิเวอร์พูลถล่มนิวคาสเซิลโมเมซาลาห์ของพวกเรานะครับยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงโดยในเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสามประตูต่อหนึ่งเจ้าตัวก็เหมาคนเดียวสองลูกพร้อมกับทำอีกหนึ่งแอสซิสต์วันนี้เรามาดูสถิติอันสุดยอดของบังโมกันหน่อยนะครับสัมผัสบอลทั้งหมด สี่สิบเก้า ครั้งส่งบอลสำเร็จ ยี่สิบ ครั้งจากทั้งหมด ยี่สิบแปด ครั้งสร้างสรรค์โอกาสสำคัญ สาม ครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จ หนึ่ง ครั้งจากทั้งหมด หนึ่ง ครั้งแอสซิสต์หนึ่งลูกโอกาสยิงทั้งหมด สี่ ครั้งยิงชนคาน หนึ่ง ครั้งยิงได้ประตู สอง ลูกดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมทำให้ซาลาห์ขึ้นไปนำเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยจำนวน สิบสาม ประตู นอกจากนี้เขายังทำสถิติยิงประตูได้เจ็ดนัดติดต่อกันอีกด้วยซาลาห์คือคีย์แมนเกมกับนิวคาสเซิลเป็นอีกครั้งที่ซาลาห์แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเขาที่มีต่อลิเวอร์พูลแม้ว่าลิเวอร์พูลจะเล่นได้ไม่ดีนักในบางช่วงของเกมแต่ซาลาห์ก็สามารถแบกทีมนะครับและพาลิเวอร์พูลคว้าผลเสมอได้ทีมที่จะประสบความสำเร็จต้องมีผู้เล่นแบบเขาจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของซาลาห์ทำให้เห็นว่าทีมที่จะประสบความสำเร็จต้องมีผู้เล่นแบบซาลาห์ซาลาห์คือผู้เล่นที่สามารถเปลี่ยนเกมได้เขาคือนักเตะที่สร้างความแตกต่างเขาคือคนที่คู่แข่งต้องหวาดกลัวและเขาคือหัวใจสำคัญของลิเวอร์พูลในยุคนี้นะฮะ แล้วอย่างนี้จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ได้ยังไงล่ะครับปีหนึ่งเนี่ยถือว่าน้อยนะครับต้องต่อไปเลยสักสามปีขึ้นไปนะฮะสำหรับแอดมินนะครับเชียร์ซาลาห์ให้อยู่ต่อเดียวยาวไปเลย ไม่หยุดพัฒนาหงขยายทีมงานในส่วนของแมวมอง ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกเตรียมขยายทีมงานในส่วนแมวมองโดยหงแดงมีความกระตือรือร้นที่จะค้นหานักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ที่ดีที่สุดในโลกให้เร็วกว่าคู่แข่งสโมสรต้องการที่จะปรับปรุงอะคาเดมี่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมซึ่งเต็มไปด้วยพรสวรรค์ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศและระดับนานาชาติตามการรายงานของ ลิเวอร์พูลเอ็กโค แมตต์ นิวเบอรี่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายบุคคลระดับโลกในปัจจุบันในขณะที่สโมสรกำลังเซ็นสัญญากับหัวหน้าฝ่ายบริหารการยืมตัวจะมีการทำเรื่องของการยืมตัวขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปเยาวชนเพื่อให้แน่ใจได้ว่าพวกเขาสามารถโน้มน้าวใจและทำให้เยาวชนที่มีพรสวรรค์ที่ดีที่สุดมีความสุขได้หงแดงรู้ดีว่าพวกเขาต้องมีเส้นทางสู่ทีมใหญ่ที่กำหนดเอาไว้สำหรับนักเตะเหล่านี้ ท็อปฟอร์มมากมอยเชื่อหงต้องรักษาฟันไดเอาไว้ให้ได้ เดวิดมอยนะครับอดีตกุนซือของเอเวอร์ตันและเวสต์แฮมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องรักษาเวอร์จิล ฟานไดค์เอาไว้ให้ได้เพราะฟอร์มการเล่นกลับมาอยู่ในระดับท็อปอีกครั้ง กองหลังกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์ถือว่าเป็นแกนหลักของทีมหงแดงชุดนี้หลังจากเอาชนะปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่าได้แล้วฟานไดค์ก็กลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในฐานะกองหลังระดับโลก เดวิดมอยแสดงความคิดเห็นถึงฟานไดค์ในรายการ Match of the Day ว่าฟอร์มการเล่นของเขานั้นยอดเยี่ยมมากในทุกๆด้านโดยเฉพาะการเล่นโดยรวมและการวางตำแหน่งผมไม่เห็นกองหลังของลิเวอร์พูลเดินไปเดินมาบ่อยนักแน่นอนว่ารวมถึงฟานไดค์ด้วยเขาทำหน้าที่ได้ดีมากในการรับมือกับบอลที่เข้ามาในกรอบเขตโทษในแง่ของตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นการป้องกันมุมสนามหรือการเคลียร์บอลพวกเราต่างก็รู้ดีถึงจุดแข็งของเขานั้นดีมาก แต่ผมก็คิดว่าเกมในวันนั้นในเกมที่ชนะแมนซิตี้ สองศูนย์ เมื่อเขาจำเป็นเขาจะทำได้ดีมากแมนซิตี้ไม่ได้โจมตีแนวรับมากนักแต่เวลาที่พวกเขาทำแบบนั้นฟานไดค์ก็ป้องกันได้อย่างยอดเยี่ยมมากเขาอ่านเกมได้อย่างยอดเยี่ยมมากเขาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวท็อปและทุกคนก็รู้เรื่องนี้แต่สำหรับผมแล้วมันคือพื้นฐานเขาชนะการโหม่งของเขาที่สู้กับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ตลอดทั้งเกมป้องกันกรอบเขตโทษเมื่อเขาต้องการเล่นสูงเมื่อเขาต้องการและมีโอกาสโหม่งสองสามครั้งอีกด้วยเขาช่วยได้ดีมากในกรอบเขตโทษทั้งสองลูกในวันนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ